สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะคะ เอาหล่อ ยางรถมาให้เล่น ลูกโยคะแตกหมดแล้ว ลูกโยคะแตกหมดแล้ว เอาเล่นล้อรถแล้วบ่ฮู้แตก เล่นล้อรถบ่ฮู้จักแตก โยคะแตกหมดแล้วไม่เหลือเหลือแต่ลูกบาส ขั้นบ่ บริหารท้องบ่ ฮะบ่ได้เล่นล้อรถหลายมื้อแล้วเอาบริหารท้อง ลูกโยคะแตกหมดแล้ว เล่นเลย ล้อรถบ่ฮู้จักแตก เอา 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 มีขาหน้าขาหลัง เอื้อเอื้อเอื้อ ระวังระวังเอามาทางพี่เอามาทางพี่ มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็วอุ้ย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  พ่อแยกพ่อแยกเอาของผมมาของผมมาเอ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 า เอาไปทางพี่น่ะพี่น่ะทางพี่น่ะ พี่ทางพี่ทางพี่สนามเด็กเล่นพี่ มาทางนี้เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอา เอา เอาย่านบ่ได้ย่านบ่ได้พ่อเอารถ พ่อพ่อพ่อย่านจะรอรถเอาพ่อแย่งพ่อแย่ง เอา เอาเอาข้างหลังไว้เลย อี อ่ะนั่นนั่น นั่น นั่น ชนชน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอาขับรถเลยขับรถเลยบึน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  เอา เอาเอา เอ้ย เอ้ยเล่นแบบไหนเอาเอาโอ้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  เอานั่ง เอา เล่นวิธีไหนจะเล่นวิธีไหนนอน เอา เอาหมุนหัวบ่จะเอาหมุนหัวนอนบ่ ขึ้นขึ้น รุนแรงรุนแรงอึ๊ยอึ๊ย เอ้ย นั่นนั่น อืดนั่นเดี๋ยวยกออกไปเด้อพวกเก็บให้เด้อ ดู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  เอ๊ะ เอานั่นล่ะมันขาสิคิดเล่นแบบนั้นน่ะ เอาขาเข้าไปในไอ้ ล้อรถ ที่นี่แม่ก็ดึงเอาแม่แย่งแล้วแม่แย่งแล้วอุ้ย แม่เลยนาก็อยากเล่นด้วยกันเนาะ เอาแม่แย่งแล้วหนีเอาหนี แม่บอกว่ารำคาญรำคาญ แม่น้อยหน้าบอกแม่น้อยหน้าบอกว่ารำคาญโยนหนีเลย อีอี อาบน้ำโอ้หัวซักหัวซักหัวซักโอ้ตีลังกาตีลังกาปีนท้องปีนท้อง ปีนท้องปีนท้อง เอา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  เอาเดี๋ยวนี้แม่น้อยหน่าก็จะดึงเลยนะแม่น้อยหน่าก็กลัวลูกเก็บ เอาเอาเอา กระเดวกระเดวกระเดว เอ๊ะเอ๊ะ แม่ละแม่เวลาเวลาอันนี้เอาขาเข่าดูดูดู ใช้ขาลาก นั่นนั่น นั่น ว่าเอาง่วงจับเลยใส่ขาลาก ขาเคล็ดไปย้อนอันนี้หรอวะเอาเอา ขั้นเขียวบ่จ้า เล่นรุนแรงมากเลยเอา ลากไปลากไป ลากไปทางไหนฮะ ตุ่ม ชนิดของเล่นชนิดไม่รู้จักแตก มาเลย ลากค่ะพลังเยอะเด็กพลังเยอะ เอาเอาเอา เอา เอา อีอี จุนจุ่มตุ้ม รุนแรงจริงๆ พลังเยอะ เอา ไปเล่นมงกว้างๆนี่สิละจ้า เอาขาลากออกไปขาลากออกไป เอาเอา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตุ้ม เอา นั่งนั่งนั่ง นั่งลง เออเออขับรถขับรถบึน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  บึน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 ขับรถไปเที่ยวขับรถไปเที่ยว จะขับรถไปเที่ยวครับ ผมจะขับรถไปเที่ยวครับ ดูทำดูทำ นอนเลยบัดนี้นอนเลย นอนเลยนอนเลย เอาหนุนหัวนอนเออเออเออ หนุนหัวนอนไม่ต้องใช้หมอน ใส่ล้อรถหนุนหัวนอนเลย ของเล่นชนิดหนึ่งออกกำลังกายเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง เพชรจ้าออกกำลังกายอีอีอี เออเออเออ โอ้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  ไปตัวเดียวแล้วซุปของหัวแท้ๆแบบนี้เอ้า ซุปของหัวแท้ๆ ทุบกับหัวแล้วออกได้บ่ ฮะ ทางนี้มาทางนี้เร็ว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 จ้า เร็วมาเร็วมาเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้เฮ้ โอ้ ดีดดีดแต่เช้า โดนน้ำแล้วดีด มึงโอ๊ยโอ๊ยเป็นยังยังสั่นเป็นยังสั่น เป็นยังสั่น ขาออกเลยบ่เนี่ยบ่เอาขาเอ้ยตีลังกาตีลังกา โอ้ย เอาดูดูดูเจ็ดบัดนี้ขาเข่าสองขา ขาเข่าสองขายืนมาได้ เออ เอาเอาเอา เจ็บแต่บัดนี้เอา เอาขาออกมาได้เหรอเอาขาออกมาได้เหรอ เออ เป็นไปตัวติดตัวเด็ดเลย เด็กมั่วเด็กมั่ว อย่าเล่นแบบนั้นอย่าเล่นแบบนั้น เดี๋ยวเอาขาเข้าไปสองขาเดี๋ยวออกมาได้ ดูดูเอาเอา เอ๊ะ เอาออกมาเอาออกมายก บึ้น เดี๋ยวแม่สินะโนแม่หน่อยนาสิแย่งได้บัดนี้เดี๋ยวแม่หน่อยนาสิแย่งได้บัดนี้เอาเอาตีลังกาอีกได้บัดนี้เอา เอา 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 เออเออดูทำดูทำ ดูเล่นดูเล่นดูเด็กน้อยเล่น นั่งมาที่นั่งเอานั่งพักผ่อนก่อน ผมขอนั่งก่อนครับ ผมขอพักผ่อนก่อนครับ ประตูนี่ หัวสิหักแล้วนี่เสาละเสาหัวเสาประตูนี่ เสาประตูจะหักแล้วนี่ นอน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  นอนเลย นอนเลย นอน เอา เอา ลุกไปบ่ เอามาทางนี้เร็ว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  เอาออกมาเอาออกมา อุ้ยอุ้ย เอาเอา เอา เอา เอาลุกบ่ได้บัดนี้เอาลุกบ่ได้เอาเอาเอา ลุกบ่ได้ลุกบ่ได้ ลุกบ่ได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาเอาเอาแม่มาช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยครับ แม่ช่วยผมหน่อยแม่ช่วยผมหน่อย ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ เอาเอา เออ ยอดสุดยอดความดื้อเลยเห็นบ่เด็กน้อยกี่ดื้อ เด็กดื้อเด็กดื้อเป็นยังไง เอ๊ะ มาเด้อขวัญเอ้ยเพชรจ้าตกใจ ตกใจเพชรจ้าตกใจมาเด้อขวัญเอ้ยตกใจครับกลัวลูกไม่ได้ แม่น้อยหนา เป็นยังไง ไม่เข็ดครับ อย่าลุกบ่ได้ เขาหล่อรถไปหมุนดากไว้เนาะมันค่อยลุกได้บ่ เติมพลังก่อนจะได้มีพลัง ไม่เอาไม่ยอม เอาต่อ เล่นต่อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่า น้องเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ